เขาเอาจริงเออเขาฆ่าแกงกันจริงๆจังๆอันนั้นอ่ะมันเป็นเรื่องจริง อันนี้เราต้องยอมรับ แต่อันเนี้ย ไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องจริง เออแอดก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดมาตรงไหนยังไงมันก็บอกว่าเขารู้ดีรู้ดีก็บอกเจ้าหน้าที่เขาไปสิถ้าบอกรู้ดีเรื่องเด็กเรื่องอะไรเนี่ยเออว่าอ่ามันมาจากไหนเหตุผลมันมาจากไหนเออแรงจูงใจหรือว่า อ่าเรื่องราวมันเป็นมายังไงบอกเขาไปสิใช่ไหมล่ะถ้ารู้เออจะมาพูดตอนนี้ก็เพื่ออะไรแล้วพูดไปก็ไม่ได้บอกรายละเอียดไงไม่ได้บอกอะไรว่าสรุปแล้ว อ่าจุดเกิดเหตุมันเกิดจากตรงไหนเขาบอกไหมไม่บอก นะ เออ เอฟ ซี ก็งง ว่างงวันนี้ไม่พอพรุ่งนี้ก็ตื่นขึ้นมางงต่อไปอีกก็พูดวกไปวนมา แล้วแล้วบทสรุปมีไหมไม่มี บทสรุปเรื่องราวนี้ไม่มีมันก็พูดตามไปเรื่อย ปอบเหลืองกระโดดคาบมึงมึงคายออกมากูคาบหมด มึงคายเมื่อไหร่กูก็คาบมึงเมื่อนั้น ก็อย่างนี้ ก็จะอ้างจกนาเป็นตัวหลักก่อนว่าเอ้ยมันพูดอย่างนี้นะเนี่ย เขาพูดมาอย่างนี้มันก็พูดไปมันก็ขัดแย้งเข้าไปเออขัดแย้งไปเรื่อยๆ มันเป็นคอนเทนต์ เอฟ ซี เขาเสนอมาตรงนี้ก็ตอบรับ นะเป็นแบบนั้นตลอดเสนอมาก็ตอบรับไป เออ ไม่มีอะไรจริงแท้และแน่นอนอย่างว่าเขาจะบอกว่าการละครละสี่กอนะคือการละคร <laughs> บางคนถ้าฟังมาแต่แรกๆนี่โอ้โห ที่ฟังมาเนี่ยบทสรุปได้อะไรใจความไม่ได้นอกจากเราไปสืบเอาเอง หรือ อ่าไปฟังอ่าอะไรนะ ไปฟังช่องใหญ่ๆนะครับหรือไปฟังไอ้ช่องหลักช่องทีวีอ่ะ เออไปฟังเขาสรุปมา อ่ะอันนั้นก็ได้ประมาณนึงแต่ก็ไม่ได้ละเอียดนะ บางเรื่องก็ไม่ใช่เลยเออเขาก็พูดไป เออสร้างคอนเทนต์สร้างอะไรก็ชัดเจน เขาก็ฟังจากชาวบ้านต่อนึงนั่นแหละแต่ชาวบ้านอย่าลืมนะถ้าออกสื่อใหญ่เนี่ย บางเรื่องเขาก็ไม่พูดความจริงนะ เอฟ ซี ไม่กล้าพูดความจริงเพราะพูดนะมันจะเข้าตัวเองเขาพูดไม่ได้ เขาก็จะพูดอ่าอ้อมๆไปเขาก็จะเริ่มฉลาดอ่ะ เออไปไปสัมภาษณ์เขาเขาจะบอกได้ประมาณนึงแต่ได้บอกรายละเอียดไม่ได้ ถ้าบอกรายละเอียดมันเข้าตัวเองเพราะมันต้องอยู่ด้วยกันเนี่ย มันไปไหนไม่ได้มันไม่ใช่คนต่างถิ่นนะไม่ใช่ว่าพูดไปแล้วนี่กูเดี๋ยวกูไปอยู่กาฬสินธุ์เลยเดี๋ยวจะไปอยู่นู่นเลยภาคใต้เลยอย่างเงี้ยเออแต่นี่ไม่ใช่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นจะพูดอะไรเขาก็ต้องระมัดระวังในคำพูดของเขา เออเขาจะให้สัมภาษณ์ใครเขาก็ต้องระมัดระวังในการให้สัมภาษณ์ว่าจะไม่กระทบกระเทือนอะไรกับคนอื่นมากมายหรือคน อ่าเป็นตัวต้นเรื่องอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้กระทบกระเทือนเขาก็จะพูดกลางๆพูดให้รู้ว่าเออประมาณนี้ เออได้ไหม มันก็จะเป็นแบบเนี้ย แต่ถ้าเราอยู่ในพื้นที่เราเราลงลงดีเทลกว่านั้นอีกลงรายละเอียดลงลึกกว่านั้นอีก อืมเพราะเราก็ต้องรู้ บางเรื่องเราก็เข้าใจแหละ เออเขาใช้วิธีนี้ก็หากินกันไป เออไม่ว่ากัน เห็นไหม ทุกเรื่องทุกราวมันมีบทสรุปของมันเสมอ มันมีเรื่องราวของมันเรื่องจริงๆมันมีไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย เอฟ ซี ง่ายๆ เออแต่ไอ้พวกนี้มันสร้างให้มันซับซ้อนมากกว่า อืมมันก็คอมเมนต์กันไป เออมันบ้า <laughs> เออบางคนไปฟังฟังจนพูดง่ายๆว่าบ้าเออ เพราะบอกบ้าฟังจนจะบ้าอยู่แล้วบางทีนะเครียดแต่แทนเขาไม่ใช่อะไรเครียดแทนเขา อืมแทนเขาว่าเฮ้ยเราอยู่อย่างนี้เออเราไปฟังเขาเนี่ยทำไมมันไม่สรุปสักที เอ่อเรื่องขบวนการก็ขึ้นสู่ขบวนการไปแล้วแต่ว่าเรื่องนี้ก็ยังทำไมมันไปเรื่อยเออรู้นู่นเห็นนี่เออเป็นอย่างงู้นเป็นอย่างนี้เออมันเกี่ยวโยงกันไหมบางทีมันก็ไม่เกี่ยวโยงกับเรื่องหลัก แต่มันเป็นเรื่องรองเรื่องชีวประวัติของคนนี้เรื่องการกระทำอ่าหลายๆอย่างอ่าหลังจากที่เกิดเหตุแล้วเกิดเรื่องเกิดราวแล้วก็ อ่าแสดงคือพฤติกรรมก็เป็นไปอีกอย่างนึงอะไรอย่างเงี้ย นะเขาก็วางมาพูด เอามาชี้แจงเออเอามาสร้างบรรทัดฐาน เออเอามาแย่กันนะครับเออให้ เอฟ ซี หลงเข้าไปดูอ่าเห็นไหมแล้วก็ติดตาม นะเหมือน เหมือนเราเคยไปอ่านหนังสือไหมทานตะวัน นะหนังสือนิยาย มันจะอาทิตย์สัปดาห์หนึ่งก็จะออกครั้งหนึ่ง อ่าทานตะวันสมัยก่อนโอ้โหติดกันงอมแงมทีเดียวละ เออเพชรพระอุมาหรืออะไรไม่รู้เอ๊ะจำไม่ได้หรอกเอ๊ะก็เคยอ่านอ่านอยู่ เพื่อนนี่อ่านติดมาก เออซื้อทุกสัปดาห์ โอ้โหแล้วก็ประพันธ์ได้ work เออไม่อ่านไม่ได้ ต้องอ่าน เออนะผจญภัยมั่งอะไรต่ออะไรโอ้เยอะแยะมากมายนะครับอ่านแล้วมัน มันมันนะ แต่แอดไม่ชอบอ่านมันเป็นตอนๆแบบนั้นหรอกแอดชอบต้องซื้อซื้อหนังสือแบบ ตอนเดียวจบไปเลยนะภายในเล่มเดียวแล้วจบเลยอย่างเงี้ยอ่าชอบอ่านอย่างนั้นมากกว่า แต่อย่างเงี้ยไม่อ่านมันเยอะนานอ่ะ <laughs> ไม่รู้มันกี่ตอน เออแล้วก็ต้องมานั่งรอว่าเอ้ยมันจะออกวันไหนเออออกวันไหนจะรีบซื้อมาอ่านอ่านไม่เป็นอันตรมานล่ะว่าง่ายๆมีเวลาก็ต้องอ่านอะไรประมาณนั้น โอ้โหนะ นี่แหละ ใช่ไหมขนาดเสาไฟยังเริ่มรู้แล้ว เบื่อ ใช่ครับผมมันก็ดูดูไปแล้วมันก็จังนะเออมี มันก็พูดไปนั่นแหละนะครับส่วนมากมันถามว่ามันเป็นเรื่องอะไรมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวของเขาอ๋อ ใช่ไหมมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเออเขาบอกไม่ได้รายละเอียดเนี่ยมันมีแต่เขาก็บอกไม่ได้แหละ นะเรื่องส่วนมากมันจะเป็นเรื่องภายในครอบครัวเขา อืม แต่ถามว่าเราต้องต้องต้องมีส่วนรู้เห็นต้องเข้าไปดูเขาไหม ว่าเขาทำอะไรกันบ้างวันๆเนี่ยอ่ากิจกรรมของเขาเนี่ย ในครอบครัวเขาทำอะไรบ้างเราต้องรู้ไหมล่ะเออเราต้องเข้าไปดูไหม มันเหมือนเขาเล่นละครให้เราดูอะนะ เล่นละครแบบไม่มีภาพอะ เล่นละครแบบไม่มีภาพ พูด ให้เราดูเหมือนกับเราอ่านหนังสือนวนิยายแบบนั้นเออแบบนั้น ใช่เออ ขอบคุณมากนะครับที่มากดไลค์ให้นะครับผม มันมีแต่เรื่องเดิมๆอยู่แล้วนะครับที่เขาเอาเรื่องมาเนี่ยมันไม่มีเรื่องใหม่เขาก็งัดเอาเรื่องเก่า นะ สมัยอดีต อ่า อดีตที่มันหลายมันนานมาแล้วเป็นปีนะเป็นปีๆต่อไปจากเป็นปีก็กลายเป็นสิบปี นะจากเป็นปีก็กลายเป็นสิบปีจากสิบปีก็กลายเป็นยี่สิบปี แล้วก็จะคุยอย่างเงี้ยไป เออจนกระทั่งแปดสิบปีเป็นไงก็ยังคุยกันอยู่ แล้วมันจะจบกันยังไงล่ะงานนี้เออมันจะจบกันยังไงนะมันจบได้ไหมไม่ได้อีกแหละ <laughs> ฮะ จบไม่ได้เรื่องนี้นะอ้างกันอยู่อย่างนั้นบางคนก็อ้างเด็ก เด็กป่านนี้เขาไปเกิดแล้วมั้งนะครับแอดว่านะเอาจริงๆ ไอ้พวกนี้ก็ยังคุยไม่จบเลยยังไม่สิ้นสุด ไอ้คนนั้นรู้เห็นไอ้คนนี้รู้เห็นนะครับ เออปอบเหลืองก็บอกว่าช่างใหญ่นะเป็นคนอุ้มขึ้นไปนะ อุ้มไปปล่อยไว้ข้างบน มันก็พูดพร่ำเพ้อไปนะเออไอเนี่ยนะพูดเป็นอย่างนี้นะบอกได้เลยนะเออมันไปดูถูกเขานะ เออมันไปใส่ร้ายเขานะหาว่าเขาทำหนูอย่างงี้ ถ้าทำไปอุ้มขนาดนั้นมันต้องมี ดี เอ็น เอ สิใช่ไหม อีนี่ก็พูดเรื่อยเฉอยคือว่า เมาวายก็เป็นอย่างเงี้ยทุกทีอ่ะนะ เออพร่ำเพ้อไป มันพร่ำเพ้อมันบ้านะมันบ้าเอาง่ายๆมันบ้า นี่แหละนะครับ เอฟ ซี มันไม่จบหรอกดูลักษณะของมันแล้วเนี่ย มันก็จะกระโดดอาศัยว่าอ่าเป็น ดารารับเสือก <laughs> ไม่ใช่รับเชิญนะนะเออรับเสือกเข้ามา ยุ่งกับเขา ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับในครอบครัวอย่าลืมนะคนข้างในนะ เขารักใคร่ปองดองกันดี นะ น้ำหรือมันจะเข้มข้นกว่าเลือดมันเป็นไปไม่ได้ เออ มึงจะไปคิดว่าเขาจะไปอนุอันนี้กันไม่มีนะ บอกได้เลย อืมเขาก็ดีกันอยู่บอกได้เลยว่าเขาคุยกันหลังบ้านเขาหัวเราะต่อกระซิบเขานะหลังบ้าน เออเขาเฮฮาปาร์ตี้กันอาจจะไปกินกุ้งเผากันอยู่ก็ได้ เออใช่ไหมกินกุ้งเผากันอยู่ได้แต่พอเวลาเข้าฉากเขาก็แสดงได้สมบทบาทจริงๆอ่าเห็นไหม แสดงได้สมบทบาททำให้เราหลงเชื่อว่าโอ้โหมันเล่นเล่นได้เหมือนเว้ยเล่นจริงเว้ย เออเล่นจริงเจ็บจริงเห็นไหม แสดงเหมือน แต่ว่าหลังบ้านก็โอ้ happy อ่ะกินส้มตำกันวันนี้เนี่ยมีอะไรปลาเผาหัวเผาเฮ้ยมึงห้ามทำคลิปหรือมึงอัดเสียงนะเว้ยห้ามนะเว้ยนะ <laughs> เออเห็นไหม มันจะได้เหมือนเลยว่าเหมือนว่าเราไม่ถูกกันจริงๆ เออนะเหมือนกับเราไม่ถูกกันจริงๆแต่เปล่าหรอก เอฟ ซี ก็ happy เออ นะเพราะว่า ลูกๆเขาอยู่ได้นี่ อ่ะเห็นไหมลูกๆเขาอยู่ได้ก็สบายสิเออเห็นไหมล่ะ คนอื่นก็พลอย happy ไปด้วยก็กูก็ได้ด้วยละวะอะไรอย่างเงี้ย นะเห็นไหม เขาก็ไม่ได้ว่ากัน ใครใครเขาจะบอกว่าเอ้ยพ่อแม่ทำไมไม่ เออตักเตือนลูกมั่งให้มาด่ากันอย่างนี้โอ้ยนะเขายิ่งรู้ไม่ต้องไปตักเตือนเขาหรอกนี่แหละ เออนี่แหละเป็นเครื่องทำมาหากินของเขาล่ะ เอาจริงๆ สวัสดีสวัสดีนะครับคุณรพินนะครับ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ เพราะฉะนั้นเราเราได้เราได้คิดได้แล้วนะครับแอดคิดมานานแล้วเรื่องนี้นะครับคิดมานานแล้วนะครับว่าเออเขาไม่ได้ไปอะไรกันจริงจังหรอกที่เขาว่านะมันก็คอนเทนต์เฉยๆนี่แหละ เออแล้วก็สร้างบทละครเฉยๆเนี่ยให้ให้ เอฟ ซี เข้าไปดู เขาจะได้อย่างน้อยก็นะ <coughs> เออถึงจะด่ากันแต่ว่าช่วยเหลือกันนำพา พาให้พ้นตลอดรอดฝั่งไปได้ เห็นไหมตลอดรอดฝั่งแน่นอน ผ่อนผ่อนจนรถหมดอ่ะ อ่าถ้าถ้าผ่อนรถอยู่ก็ผ่อนจนรถหมด แล้วอาจจะซื้อคันใหม่ก็ได้ <laughs> อะ ซื้อคันใหม่ก็ได้เห็นไหม ต่อไปเผลอๆได้ถ้ามันดีๆหน่อยก็ซื้อมันสดเลย นะ เขาอาจจะกลับมา ก่อนที่เรื่องราวนี้จะจบลงก็ได้ เอฟ ซี เออนะ หรือเขาอาจจะเป็นอย่างอยู่อย่างนี้ก็ได้ นะเพราะอะไรอ่ะ เอ้าถ้าถ้ายังผิดใจกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็เป็นคอนเทนต์ไงนะ เออเป็นคอนเทนต์ไง จะได้หากินถ้าเกิดดีกันแล้วเนี่ยจูบปากกันแล้วดีกันแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรจะตื่นเต้นสิ เอฟ ซี ฮะ เออคนเราเนี่ย เลือกสองอย่างระหว่างคนทะเลาะกัน กับคนคุยกันดีๆคนไปมาหาสู่อ่าสเปเหระอะไรเนี่ยใครจะดูอย่างไหนมากกว่ากัน เอฟ ซี เขาก็ต้องไปดูคนที่เขาทะเลาะกันสิว่ามันมีเรื่อง